ครับ เราจะมา สาธิตกลางการกางเต็นท์ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์
ใช่ค่ะ
Cross Dome เต็นท์โดมเนี่ยเป็นเต็นท์ที่กางง่ายอยู่แล้ว
กางง่ายค่ะ
นะครับ มีหลักการไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมชุดเสาก็จะมีเสาหลักๆ ก็คือเสาที่คาดกากบาทกัน ก็คือเสาสีเทาสองเส้นนะครับผม
เสาหลัก
แล้วก็จะเป็นเสาสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเสา ค้ำระเบียงโครงหน้าบ้าน
โค้งหน้าบ้าน
แล้วก็พิเศษอีกก็คือจะมี เสาสองต้นสำหรับ จัดระเบียงให้ให้ตัว flysheet ยื่นออกไป
ยื่นออกไปค่ะ
ตั้งหลักได้ครับ ดีมากครับ วิธีสังเกตหน้าบ้านง่ายๆก็คือต้องมี โลโก้
โคแมน
Coleman นะครับ เราจะปักสมอบก ตัว inner ก่อนสี่ด้าน
ค่ะ
เราต้องเสียบเสา ให้กับเข้ากับตัวเต็นท์ก่อนที่จะไป ปักกับหมุดนะครับ จะมีด้านซ้ายด้านขวาอันนี้ด้านหนึ่ง เราต้องสอดไปก่อนเพื่อให้โครงเต็นท์ เข้าไปในตัวเนื้อเต็นท์นะครับ inner อ่า นั้นเราก็จะทำการ
ดัน
ยัน ดันเสาเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาปลายเสียบหมุดนี้
พอใส่เสาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ไล่ติดคลิปสีเทา รอบเต็นท์เลยค่ะ แล้วก็ ตั้งเสาหน้าบ้านนะคะ เสาระเบียง ก็เสียบไปกับ คลิป ด้านล่าง แล้วก็มาติด ตัวเกี่ยวเสาสีเหลืองนะคะ ด้านหน้า เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ คุม flysheet ค่ะ สังเกตง่ายๆ คือประตูหน้าบ้านจะมีโลโก้ Coleman แล้วก็จะมี ซิปสองเส้นค่ะ โอ้ ตัวเตี้ย แล้วก็เกี่ยว flysheet นะคะ เข้ากับตัวเต็นท์ ให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ
ครับผม เรากลับ flysheet ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามีตีนตุ๊กแกเวลโกแล้วก็ได้นะครับ ที่จะ ประคองเจ้าเสา หน้าระเบียงไว้ แล้วก็เอามาเสาสีเหลืองนะครับ เอามาครอบไป จากนั้นเราก็จะมายึดสมอบกเอาตัวหน้าบ้านเนี่ยกับสมอบก สังเกตไหมครับมันมีตัวประตูกับตัวด้านข้าง เราจะใช้สมอบกเข้าด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะควบคุมประตูได้เผื่อที่เราจะเป็น ทางเลือกในการเปิดปิดประตูนะครับอีกอันนึงคือทางเลือกที่จะมีระเบียงหน้าบ้าน หลบแดด จะมีเสา เหล็กมาให้นะครับ เป็นค้ำยันด้านหน้า เราก็เปิดประตูด้านหน้าขึ้นมา เอาเชือกขึงปักสมบกครับ ก็เราจะ ยึดเสากับพื้นนะครับ เราใช้เชือกเทคนิคอันนึงนะครับผม เราอ้อมตัวลูปเนี่ยนะครับ กลับมาด้านนี้นะครับ ทำไมครับ เวลาลมมาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่พัดขึ้นครับ ถ้าเรา เอาแค่นี้ธรรมดา ลมมาพัดขึ้นหลุด อ่า เทคนิคหน่อยๆครับ
ด้านหลังนะคะก็ สามารถปักสมอบก ปึ๊บ ไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือสามารถรูดซิป แล้วก็ม้วน ตัวนี้นะคะ จะเปิดประตูไว้ข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ ช่วยระบายอากาศได้ดีขึ้นค่ะ
ก็จะเห็นว่ากางยากไหมน้องใหม่
ไม่ยากค่ะง่ายมากค่ะ
ไม่ยากนะครับผมถ้าเราเข้าใจแล้วก็ทำตามขั้นตอน มันก็จะจังกางเต็นท์ไม่ยากเลย ก็ สองเจ็ดศูนย์ Cross Dome เนี่ย เป็นเต็นท์ที่ น่าใช้มากตัวหนึ่งนะครับผม
กว้างระบายอากาศดีค่ะ
กางง่าย